สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเมนูต้มยำไก่บ้าน ใส่ใบมะขามอ่อนแซ่บๆ ใส่ลงไป ใส่ไก่ลงไป ปิดฝารอน้ำเดือด ว้าว ปรุงรสเรียบร้อย ใส่ผักลงไป
ตั้งวันหนึ่งตั้งเหรอ
เรียบร้อย ซดนำกันแซ่บๆจ้า